สถานีตำรวจภูธรผาขาว
วันที่ 17 พฤษภาคม 67 เวลา 10:30 น.โดยการอำนวยการของว่าที่พันตำรวจเอก ธนเดช ระเวงวรรณ ผู้กำกับสภ.ผาขาวมอบหมาย ให้พันตำรวจโทมนชัย ชัยกูล รองผู้กำกับบริษัทปสภ.ผาขาว พันตำรวจโทสมเพชร เพชรกอง สวปสภ.ผาขาว นายดาบตำรวจสมคิดล่าจันดีครูตำรวจ D.A.R.E ร้อยเวร 20 และสายตรวจจักรยานยนต์อบรมให้ความรู้ซ้อมแผน หนีซ้อนสู้ เพื่อให้บุคลากรครูและนักเรียนโรงเรียนบ้านดงน้อยมีความรู้และตระหนักถึงภัยอันตรายตลอดจนทราบหลักการปฏิบัติตัวเมื่อตกอยู่ในสถานการณ์ความรุนแรงขั้นวิกฤตและฝึกทบทวนยุทธวิธีเข้าระงับเหตุด้วยไม้งามณโรงเรียนบ้านดงน้อยตำบลผาขาวอำเภอผาขาวจังหวัดเลย
ตำรวจมาบอกเลยโทรบอกแล้วโทรแจ้ง191 191นะครับ ไม่น่าจะเป็นคดีคุณครูทำยังไงคุณครูเรียกนักเรียนรวมกัน
ลากไปนู่นลากไปนู่นลากออกไปนู่น
คุณครูจบสถานการณ์ โอ้บอกรายละเอียดแล้ว91แล้วสายตรวจ กำลังเดินทางมาตรวจสอบที่เกิด
รวมครับรวม
ส่วนที่ได้91แจ้งแล้วโทรแจ้งผู้ใหญ่บ้านโทรแจ้งพ่อแม่วิ่ง
เงียบๆสิเงียบเงียบเงียบ
ตอนนี้เราซ่อนงูแล้ว คุณครูผู้ชายไปไหมการหลบซ่อนครั้งนี้ของเรามันจะสำเร็จไหม ถ้าสำเร็จก็คือมันก็เข้ามานะครับ สงสัยมันจะมาแล้วเพราะเราก็ แอบอยู่ใช่ไหมล่ะ เราก็เห็นมัน ทำได้เลยทำได้เลย นักเรียนมาประจำที่เดิม
โอ้ยเนาะ